คนของแผ่นดิน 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 ส่วนหนึ่งของชีวิต ขออุทิศตน เพื่อสังคมพร้อมตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เพราะเราคือ คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน ร้อยมือล้านใจ
บนถนนที่ทอดยาวสุดปลายทางที่อยู่แสนไกลสุดแผ่นดินแดนบุรพาแห่งภาคตะวันออกประเทศไทยที่เมืองตราดที่เราจะไปเราก้าวไปแผ่นดินไทยที่เคยสร้างยุทธนาวีเกาะช้างรวมไทยให้กลายเป็นหนึ่ง เป็นแหล่งรวบรวมกองกำลังของพระเจ้ากรุงธนบุรีเพื่อเข้าตีกบฏกอบกู้บ้านเมืองที่เมืองจันทบูรณ์
มาวันนี้เราได้รวบรวมคนของแผ่นดิน พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ของแผ่นดินกันอีกครั้งณตำบลบางปิดและตำบลใกล้เคียงอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เพื่อเด็กๆชาวบ้านผู้แก่ชรา ผู้ป่วยติดเตียง 4,200 คนที่รอคอยน้ำใจ คนของแผ่นดิน
เมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงค่าล้ำระกำแสนหวานหลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบูรพา ร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยทุรกันดารปีที่ 11 เรามาพบกันพบเจอทั้งเด็กเล็กและคนชราผู้ป่วยติดเตียง 4,200 กว่าการรวมพลังยิ่งใหญ่ของคนของแผ่นดินคนไทยรวมใจเป็นหนึ่งอุทิศตนเพื่อแผ่นดินเพราะเราคือคนของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน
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 คนของแผ่นดิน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 
คนของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน
สวัสดีครับผมมิสเตอร์คิมนะครับ
ขึ้นมาอย่าง
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องอัด Happy Studio นะครับ
ละเสียงของทอมอะครับ
ที่
จะได้เกิดความหลากหลายมันซ้ำกัน
345 นะครับ อาจารย์ตึงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ดูแลหรือว่าเป็นเจ้าของนะครับ ศิลปินหลายท่านนะครับ มีแต่นักร้องดังๆนะครับมาอัดเสียงที่นี่นะครับเพราะว่า
ต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยพอฟังแล้วแบบว่ามึนกับตัวเองแล้วเกินครับ
ระบบ sound นี่บอกได้เลยว่า โอเคมากอลังการมาก
โน้ตมันหรือเปล่า
ผมเองก็มาทำเพลงที่นี่นะครับ
ฟังแล้วมึน
แล้วก็วันนี้เราทำเพลงพิเศษนะครับ เป็น อัลบั้มพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ
โอ้ สลับเลยครับ
เพราะว่า
ชัดเลยครับ
เรามีโปรเจกต์นั่นคือโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารปีที่ 11 นะครับ ไปที่จังหวัดตราดนะครับ
พี่ไอเฉพาะท่อนหัวนี่
คอนเซปต์เนี้ยนะครับ เพลงที่แต่งมาเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่พี่นกเอี้ยงนะครับ
พี่ดึงไป ฟอร์ทอมทั้งหมดเลยครับ
ได้เรียบเรียงนะครับแล้วก็แต่งมาเป็น
เดี๋ยวผมค่อยนี่มา
guideline นะครับ แล้วก็ได้
โอ้โห
อาจารย์เจจรินนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ซึ่งเป็นผู้เรียบเรียงเสียงดนตรีแล้วก็ arrange นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นจังหวะ
เฉ พาะ อยู่เนี่ยมันจะต้องเรียง ครับเอาไปล็อกนี้ก่อนครับ
หรือการใส่ดนตรีเข้าไปผมบอกได้เลยว่าเพลงนี้เต็มรูปแบบ
เพราะว่ามันเป็นเสียงทอมที่มันต้องไม่ต่างกันแบบชัดเจนเพราะมันจะฟัง
แล้วก็มีสนุกสนานคือในช่วงของแรปด้วยนะครับ รับรองว่านะครับ
drop ลงไป
เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนจะประทับใจ และ
อันนี้ขึ้นไปครับลูกที่สองที่ขึ้นมาสีชมพู
เนื้อหา ของเพลงเนี่ยโดนใจมาก นะครับโดนใจมากๆเลยนะครับพี่นกเอี้ยงก็เรียบเรียงได้ดีมากนะครับรวมทั้งพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองครับ
สีซันตู เอาลงไปครับลง
ที่ร้องในเพลงนี้ด้วยพี่นกเอี้ยงด้วยอาจารย์ตุ้ยนะครับ
ไปสีส้มลงไปสีซันตู
แล้วก็จะมี
ครับเฉพาะ
ช่วงแรปช่วงอะไรอาจจะมีคอรัสกันอีกเยอะแยะมากนะครับ
บา ร์ขอบ 17นะครับสีส้มนะ
แล้วก็ยังไงก็
สีส้มลงมาที่โทนี่สีส้ม
ทุกคนนะครับ ได้ร้องเพลงนี้ได้แน่ๆยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับโครงการ
สีส้มไฮ เนี่ยครับ ยังครับไปก่อนนั้น
ดีๆนะครับเราทำเพื่อเด็กๆและเยาวชนนะครับ
ล็อกที่ 10เนี่ยครับเนี่ย
เป็นโครงการที่ผมบอกได้เลยนะครับว่า
หลัง 17
11 ปีแล้วที่ทำมานะครับ
forward ขึ้นมาเลยครับ ลงไป
พี่นกเอี้ยงแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับตั้งใจตั้งจิตไปช่วยกันด้วยหัวใจตากแดดตากฝนพวกเราก็ไปกันบางปีนะครับใครที่เคยได้ไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าประทับใจมากนะครับปีนี้
หมายถึงว่า low ให้เสียง low ขึ้น โอ้ยมีทอม A ด้วยพี่ ลองทอม A แล้ว low tom A
4,200 คนนะครับถือว่าเยอะมากนะครับทั้งเด็ก นักเรียน และก็ผ
G1 เนี่ยต้องพี่ลองลงมาที่ G1
ู้ป่วยนะครับแล้วก็ชาวบ้าน
ตรงนี้นะครับลองขึ้นมา
ที่ยากไร้นะครับเราก็เอาไปแจกหมดเลยนะครับ
ที่ G1 โอเคครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็นะครับร่วมด้วยช่วยกันใครมีอะไรก็ร่วมบริจาคได้นะครับช่วยกันนะครับยังขาดอีกเยอะแยะและอีกหลายๆที่นะครับเราก็จะทำอย่างเงี้ย ไปแจกเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะ นะครับจากโปรเจกต์นี้แล้วครับยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์นะครับบอกได้เลยว่า ความดีในครั้งนี้นะครับพวกเราช่วยกันสร้าง
น่าจะเป็นทอม
ช่วยกันทำ
ลูกทอมเลยพี่ทอม
ช่วยกันยื่นนะครับความช่วยเหลือช่วยกันให้ช่วยกันแบ่งปันให้กับพี่น้องเราทุกๆคนนะครับยังไงก็ฝากมิสเตอร์คิมไปด้วยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อันนี้เป็นทอมสูงครับตัวเนี้ย
ซิงเกิลนะครับระวังช่องประปาหรือภาพยนตร์สมพักเสียนที่ใครได้เคยชม
ลอง มาด้านสูง
นะครับก็นะครับมีผลงานไปหลายๆที่นะครับวันนี้เราจะทำเพลง
ครับลอง
คุณของแผ่นดินเวอร์ชั่น
โอ้
แปลกใหม่และก็รับรองว่าทุกท่านได้ฟังแล้วประทับใจครับสวัสดีครับผม
ลูกนี้ได้แต่ว่าลูกสีชมพูกับสีแดงมันเดี๋ยวจะสลับตำแหน่งกันนะ นี่ครับต้องมา
เป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ วันนี้นะคะภูมิใจมากที่ได้มาร่วมร้องเพลงโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารปีที่ 11 นะคะ ตุ้ยมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะนะคะ โครงการนี้นะคะทำประโยชน์ให้กับผู้คนมากมายหลายพันคนนะคะ เท่าที่ตุ้ยได้ไปร่วมนะคะ ได้เห็นผู้คนที่มารับของบริจาคจากพวกเรานะคะ เขามีความสุขมาก รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้แบ่งปันนะคะ มีคน ที่เขาลำบากอะค่ะ เยอะแยะมากมาย เขามาคอยพวกเรานะคะ ตั้งแต่ตีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วแดดก็ร้อน คอยจนแดดร้อน บางคนได้รับของบ่ายเขาก็ต้องรอนะคะ เราภูมิใจมากนะคะ ที่ได้ทำสิ่งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ยากไร้ผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยติดเตียง เด็กยากไร้ แล้วก็คนยากจนนะคะ ขอบคุณคุณนกเอี้ยงนะคะ ที่มีโครงการดีๆนี้นะคะ ให้กับพวกเราทุกคนได้มาร่วมมือร่วมใจกันค่ะ
แผ่นดิน
คนของแผ่นดิน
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 คน